เดี๋ยวจะทำการวัดขดลวดมอเตอร์นะครับ โดยอ้วนนนไทยครับ วัดขดยู่ก่อนครับ ฝนหัวเข็ม น้ำครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสุกสุก ดิบดิบ Channel มื้อนี้พามาเบิ่งการเหตุงานของ เด็กน้อยฝึกงาน ครับเสียอ้วน แนะนำตัวนะครับ
อ้วนสล็อตครับอ้วนสล็อตครับ อ้วนสล็อตครับ
อ้วนสล็อตครับ จากไสครับ
จาก นนทไทย FC
<laughs> ครับมื้อนี้เขาก็สิมายกมอเตอร์ขึ้นนะครับ มันบ่หมุน อาจจะเป็นที่ลูกปืนแตกก็ได้ ลูกปืนติดนะครับ มอเตอร์เติมอากาศครับ เด็กน้อยฝึกงานครับ เป็นผู้ยกขึ้น
กูบ่ใส่น่ะเด้ถุงมือแม่
หลิวครับหลิวสายปัน หลิวสายปันครับ เป็นผู้ดำเนินการครับหลิวสายปัน กับอ้วนสล็อตโอดหน้าดูนครับ กั้งหนองบัวครับกั้งหนองบัว ไม่เห็นหยังครับกั้งหนองบัวบิดรถบิ๊กไบค์อย่างเดียวครับ นี่เขาจะมายกมอเตอร์ขึ้นเนาะครับ
ขึ้นสิไดอ่ะ
ครับตอนนี้เขาก็ยกขึ้นมาแล้วเนาะครับ
Okay.
กำลังทำการถอดสายไฟออก โดยกั้งหนองบัวครับโอดหน้าดูนครับ เป็นมอเตอร์เติมอากาศบ่อบำบัดนะครับ อ้วนอยากกินน้ำครับน้ำบ่บำบัดอ้วนบอกว่าน้ำเป็นตะแสบครับ
เป็นจะนัวคือปลาแดกพิริพร
<laughs>
แม่นี่จะนี่มันนั่นเขาไม่หลอดไฟแม่น
แม่งหัวคุ้ย หลิวครับ หลิวยกขึ้นเมื่อกี้นี่สล็อตบ่ได้ปั่นเลยครับ
มันไม่ยกกับว่าได้ปั้นครับ งบหน่อย
มอเตอร์ครับมอเตอร์เติมอากาศ เห็นน็อตเหียลงน้ำเลยมันมีใส่เด้
เอ้า หนึ่งสองสาม ตัวที่สี่ใส่
เดี๋ยวลงไปหา
ลูกปืน
แล้ว
คาดว่าลูกปืนอาจจะแตกนะครับมอเตอร์สองตัวนี้
จับมาเบิดอยู่
เพราะว่าบ่หมุน
น้ำล้วน
แถมยังมีเสียงดัง ยังบ่ทันได้วัดมอเตอร์ครับ อ้วนครับอ้วนเฮ็ดหยังครับ อ้
เบาหวานขึ้น
วนบ่มาถอดสายไฟออกจากมอเตอร์ครับอ้วน อุณหภูมิสูงเกินไปอ้วนไขมันละลายครับ
วันเบาหวานแดก
กำลังถอดสายโดยสางโอ๊ตครับ
Okay.
โอ๊ตหน้าดูนครับ เมียป๋าครับ <laughs> ครับเราก็ยกมอเตอร์ขึ้นมาแล้วเนาะครับเดี๋ยวเราจะทำการวัดขดลวดว่าขดลวดขาดบ่ หรือว่าเป็นแค่ลูกปืนซื่อๆเนาะครับ ที่ทำการวัดโดย อ้วนโนนไทยครับ อ้วนโนนไทยครับที่โชว์ฝีมือครับ แล้วไปครับ โอ้เสียบพี่ก็ได้
Run.
ค่าโอมเท่าไหร่
ตั้งเท่าไหร่ครับเสียอ้วนนนไทยครับ
คู่หนึ่งกับพ่อครับ
คูณ1ก็ได้ครับ คูณ10ก็ได้ครับ วัดโอมครับ
มาโดน
ครับวัดกาวครับคนลวดครับ
เกา
ขันออกก่อนครับ ขันบาที่มันต่อถึงกันออกก่อนครับเสียอ้วนครับ
ตัวแปด
แม่นครับเบอร์8เฮาบ่ได้เอามาครับเอาครีมเหลืองก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะถอดบาที่มันต่อถึงกันออกก่อนเนาะครับ ต่อคนลวดถึงกันเนาะครับ
เพื่อได้เช็คคือ
เพื่อที่สิได้ อ้วนโนนไทยได้เช็คถือครับ ตอนนี้เฮียย่อย จังฝนลิ้นเนี่ยครับอ้วนโนนไทยครับ สงสัยอากาศสิเย็นดีแม่นบ่ครับอ้วน
นั่นครับ อากาศชื้นครับ น้ำไม่
<laughs> ประเทศไทยเป็นเมืองหนาวครับ ภาคอีสานครับเมืองหนาวครับหิมะตกซุมื้อครับ โอ้สังเกตจากเฮียย่อยครับ เมื่อวางคู่ถังหนึ่งแล้ว
วันจันทร์ยังเอาลงไอ้อัน
<laughs> เช็คเบื้องก้อนหันใหม่เอาไปพันก่อน เดี๋ยวจะทำการวัดขดลวดมอเตอร์นะครับโดยอ้วนนนไทยครับวัดขดยู่ก่อนครับ ว้าว ฝนหัวเข็ม น้ำครับ เช็คมิเตอร์ไว้ครับว่ามิเตอร์ขึ้นบ่ครับ
มิเตอร์บ่ขึ้น
มิเตอร์บ่ขึ้นครับว่าแม่น มิเตอร์ห่างบ่ครับ ขึ้นบ่ครับ
บ่ครับ
บ่เอาคูณ10บ้างครับ คูณ10ใส่ได้บ่ครับ
คนเดียวก็ใส่บ่ได้ครับ
ใส่บ่ได้ครับมิเตอร์ห่างติครับ มันคือบ่ขึ้น เอา
บ่
แต่เบิ่ง
ได้แท้หรอ
บ่ขึ้นเอามิเตอร์เอาห่างติ
เจ็บไหนลง
เสียบจำบ่
จำบ่
เช็คเบิ้งเช็คมิเตอร์เบิ้ง แตกกันเบิ้ง ไปเอามิเตอร์ดิจิตอลมา
Okay.
มิเตอร์เข็มห่างครับโดยอ้วนครับอ้วนนนไทยเห็นห่างครับ <laughs> อ้วนนนไทยเห็นมิเตอร์ห่างครับ เดี๋ยวเอามิเตอร์ดิจิตอลมาวัดนะครับ cam ครับเป็น cam มิเตอร์ ตั้งโอห์มครับ สำหรับ วัดขดลวดนะครับ อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เอาแตะกันมั้ง โอเคเอาวัดขดอยู่บ้าง ทดสอบโดยอ้วนนะครับอ้วนนนไทย มิเตอร์ขึ้นยังไงครับจิ้มขดอยู่ครับ
ขึ้นอยู่ครับขึ้น
โอเคครับใช้ได้ครับ
กด
ขดวีครับ
V ครับ
วัดขดวีครับ
กด V คือบ่ขึ้นครับ
ฝนหัวเข็ม น้ำครับ ฝนน้ำครับ ว่าเข็มเป็นไหนครับ ฝนครับ มิเตอร์ขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับแต่ว่า พอมาวัดแล้วมันบ่ขึ้นครับ
วัดโคดวีบ้างครับขึ้นไหมครับ
บ่ครับกด V บ่ได้ครับ
บ่ขึ้นครับ
วัดกด
โคด W บ้างครับ
W ขึ้นอยู่ครับ
วัดโคด V ไหมบ้างครับ
กด V ขาดครับ
โคด V ขาดครับบ่ขึ้นครับวัดเช็คขดลวด3ขดกับกาวบ้างครับ ขึ้นบ่ครับ
บ่ครับบ่ลงกาวครับ
บ่ขึ้นครับ เอาขด V บ้างครับ
กด V ลงกาวครับ
ครับขด W ด้วยครับ
กด W ก็ลงกด W ลงครับ
W ก็ลงครับลงกาวครับ ลงพันไม้ครับ
ลง
มอเตอร์ลงกาวครับ ลงกาวทั้งขาดขดหนึ่งครับ แต่ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองกด U ได้ครับ
ขด U ได้ปะครับ
ได้ครับ
V เลยครับ
นี่กด V ครับกด V ขึ้นครับ
V ได้ครับ W เลยครับ
W ขึ้นครับ
เช็คกาวครับกาวแต่ละขดครับ ขึ้นมาครับ
บ่ครับ
ขดต่อไปครับ
บ่
ฝนหัวเข็มมิเตอร์น้ำครับเข็มจิ้มน้ำครับ ฝนมาน้ำครับเพื่อมันมีสนิมครับ
บ่ครับบ่ลงยางเลยครับ
ได้ปะครับ
ได้ครับ
โอเคครับใส่ได้ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งใหม่ครับ ทำการทดสอบโดยอ้วนนนไทยครับ สรุปแล้วเป็นยังไงครับอ้วนครับ
น้ำเมืดโตครับ
น้ำหมดโตครับมอเตอร์ใหม่ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเขาจะถอดไปพันเนาะครับตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเปลี่ยนลูกปืนนะครับ
เอาสีน้ำล่างออก
ครับก็สำหรับมื้อนี้เขาก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเหลือแต่เขาถอดไปพันเนาะครับ เดี๋ยวเขาจะฉีดล้างตรงท่ออากาศออกก่อนนะครับ
Okay.
เดี๋ยวมือ พันมอเตอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเอาลงใหม่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยครับ
Okay.
ช่องสุกสุก ดิบดิบ Channel นะครับ ทำการล้าง ท่อโดยกั้งหนองบัวนะครับ